แล้วก็ถัดขึ้นไปขั้นสูงขึ้นไปอีกก็จะเป็นเรื่องของการภาวนา
ตัวตัวที่สูงที่สุดก็คือตัวภาวนาสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา สมถภาวนาก็คือการฝึกจิตให้สงบนี่มา ภาวนาพุทโธพุทโธพร้อมกับหายใจเข้าหายใจออกทำจิตให้สงบทำกายให้สงบอย่างเงี้ย ให้สงบอยู่ได้ห้านาทีสิบนาทีวันหนึ่งก็หรือว่าหายใจลึกๆเข้าไปในท้องให้เต็มนับไปให้ถึงสิบห้ายี่สิบให้เต็มที่เลยแล้วก็ค่อยปล่อยออกปล่อยออกทีละนิดทีละนิดลองทำดูแล้วคนละห้าครั้งเนี่ยจิตสงบร่างกายจะสบายไม่ว่าคนหนุ่มสาวเฒ่าแก่ขนาดไหนก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ
ภาวนา ก็ไม่ต้องถึงขั้นนั่งกรรมฐานเอาแค่ฝึกนั่งสมาธิในช่วงสั้นๆมันก็จะเป็นบุญกิริยาที่ว่ากันด้วยเรื่องภาวนาซึ่งขั้นสูงละ
ใช่ห้านาที ภาวนา ซึ่งพระพุทธเจ้านี่เป็นเขาเรียกว่าเป็น utilitarianist นะ
ครับ
เป็นนักประโยชน์นิยมสูงสุดเลย
นักประโยชน์นิยมสูงสุด
เขาเรียกเขาเรียกภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า utilitarianist
ครับ
คือพวกพวกประโยชน์นิยม
ประโยชน์นิยม
ประโยชน์นิยมเนี่ยหมายความว่าเอาสิ่งที่มัน มีค่าน้อยที่สุดมาทำให้มีค่าขึ้นได้แล้วก็ให้มีค่าสำหรับคนทุกคนในมากที่สุด
เอาของที่ไม่มีราคามาทำให้มีคุณค่า
ทำให้มีราคาให้มีคุณมีค่าขึ้นมา
ให้มีคุณค่า และเป็นคุณค่าสำหรับทุกคนได้ด้วย
ทุกคนได้ด้วย
นะฮะ
เช่นอะไรรู้ไหม
ครับ
ลม
ลม
ลมที่มันผ่านไปผ่านมาแล้วเรามาหายใจเข้าหายใจออกนี่นะ
ครับ
ไม่ต้องซื้อเลย
ครับ
ไม่ต้องลงทุนใดๆเลย
เป็นเครื่องมือในการ
แล้วเราต้องหายใจอยู่แล้ว
ฝึกสมาธิเป็นเครื่องมือในการฝึกสมาธิ
ใช่
หายใจเข้าหายใจออก
ใช่
ครับ
แล้วนั่นถ้าถ้าเราทำได้อย่างนั้นความสุขจะมีแก่เราทุกวัน
ครับ
ไม่มีเวลาให้ทานสักปีสองปีก็อยู่ได้
ครับ
เราได้ความสุขเราได้บุญยิ่งใหญ่
ครับ
และถ้าหากว่าเราได้อย่างนั้นพอเกิดจิตสงบขึ้นมาเนาะ ทำให้ดีขึ้นดีขึ้นก็ลองกลับมาพิจารณาตัวเราเองบ้าง ว่าตั้งแต่เกิดมาถึงวันนี้เนี่ยเราเป็นอะไรไปแล้วออกจากท้องออกจากครรภ์มารดาอุแวอุแวขึ้นมาเนี่ยกว่าจะ ขยับตัวได้กว่าจะดูดนมเป็นกว่าจะ
ครับ
คลานได้นั่งได้ลุกขึ้นเดินได้จนมาถึงวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าอายุร้อยปีเนี่ยตอนนี้เราเท่าไหร่แล้ว
ครับ
ถึง ห้าสิบ ห้าสิบแล้วยัง ไปข้างหน้าเนี่ยมันถ้าถึงถ้าสมมุติว่าอายุร้อยปีอายุห้าสิบเท่ากับเราขึ้นถึงยอดภูเขาสูงสุดแล้วพีคแล้วตอนนั้น
ครับ
ต่อไปไม่มีสูงกว่านั้นแล้วมันขาลงแล้ว
เห็นด้วยครับ
เพราะฉะนั้น ต้องรีบอย่าชักช้าอยู่อย่าคิดว่าเอ้ยเราให้ทานอย่างเดียวพอต้องรีบกลับมาพิจารณาตัวเราเองว่านี่เราขาลงแล้วนะขาลงแล้วนะ
ครับ ครับครับ ครับ
อะไรที่อยู่กับตัวเราเดี๋ยวขาลงเนี่ยขามันจะพับโจสิด้วยสิ <laughs> ขาก็เดินไม่ได้หูก็ฟังไม่รู้เรื่องตาก็มองไม่ค่อยเห็นจมูกก็ดมกลิ่นไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ ครับ
ลิ้นที่เคยลิ้มชิมรสอร่อยมันก็จะไม่อร่อยซะแล้ว
ฟังไปฟังมาฟังไปฟังมาการภาวนาซึ่งเป็นบุญกิริยาขั้นสูงนั้น มันก็คือการฝึกสติอย่างหนึ่ง
ก็สตินั่นแหละ
การเจริญสติอย่างหนึ่ง
ท่านใช้คำว่าสโตจะสัมปชาโนมีสติและให้รู้ตัว
นั่นก็คือภาวนา
นั่นคือภาวนานั่นคือมหาสติปัฏฐานเลย
นั่ง นั่งสมาธิก็คือภาวนาไม่ต้องถึงขั้นนั่งกรรมฐานเพราะมันมันมันจะ
ก็เราเดินไปก็ได้นั่งรถเมล์ก็ได้
ยากเกินไปสำหรับฆราวาส
ยกเว้นขับรถนะขับรถได้มีสติอย่างเดียวพออย่าไปเอาสมาธิเข้าไป
นะฮะ ไม่ต้องเอาเงินเอาทองไปถวายพระนี่ก็ได้แล้ว
ก็บุญได้แล้ว
ก็ได้บุญกิริยาขั้นสูงด้วย
นะถูกต้อง
สูงกว่าเอาเงินเอาทองไปถวายพระด้วยซ้ำไป
แต่อันมาต้องกลับมาว่าศาสนาอยู่ได้นั้นทานก็เป็นส่วนหนึ่งนะ
เป็นส่วนหนึ่งถูกต้องครับอืม
ต้องเข้าใจต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าพูดไปถึงโน้นแล้วเอ้ยเลิกไม่ต้องทำทานแล้วไม่ต้องบริจาคกันแล้วอย่างนั้นก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันแหละนะพระสงฆ์ก็อยู่ไม่ได้ยิ่งตอนนี้ในพรรษานะพระเพิ่มขึ้นเรียกว่าหลายเปอร์เซ็นต์ทีเดียว
ครับ ถ้ามาเจริญสติอย่างเดียวนะฮะและไม่ทำทานเลยนะฮะผมว่ามานั่งเจริญสติเหงื่อท่วมตัวแน่ๆเพราะว่าพัดลมก็จะไม่มี
พระพระ พระนั้นที่ที่บวช
โบสถ์ก็จะไม่มีเงินจ่ายค่าไฟนะฮะ
ในพรรษาเนี่ย จะอยู่ไม่ตลอดพรรษานะ <laughs> ไม่รู้อด เพราะฉะนั้นก็ต้อง
ก็ต้องเจริญสติแบบแบบร้อนๆเพราะว่าแม้กระทั่งพัดลมก็ยังไม่มีเงินจ่ายค่าไฟเนี่ยมันจะแย่เอา
ใช่ มันจำเป็น
ทุกอย่างให้มันมีสมดุล
มันมีบางครั้งบางทีนะคนพูดนะผ่านสื่อไปก็มีอาตมาก็สงสารเหมือนกันนะว่าโอ๊ยพระไม่จำต้องเป็นต้องมีเงินญาติโยมไม่ต้องถวายเงินพระ อยากจะบอกกระซิบบอกว่าพูดบ้าๆนะ เพราะอะไรนะอาตมาอยู่นี่ต้องดูแลพระดูแลเณรศิษย์วัดเดือนหนึ่งอย่างน้อยห้าพันบาทเป็นค่าไฟ
เอ๊ะนั่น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 สีกาไหนฮะ
เออไม่ไม่
สีกาแอร์นี่ก็สุดโต่งไปแบบหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ใช่สีกานะ
สีกาดอกบัวคู่ก็เป็นแบบหนึ่งสีกาวัดราชาก็แบบหนึ่ง
เรื่องเรื่องสีกานี่ไม่เคย
สุดโต่งไปคนละแบบเลยฮะ
ไม่เคยไม่เคยได้ยินปฏิเสธเรื่องทานนะ
ค่ะ
แต่อุบาสกติศกที่มันจะพูดอยู่เรื่อย
อ๋อ
ดีไม่ดีอาจจะเป็นพระบางรูปพูดด้วยเคยมีมาแจกใบปลิวด้วยว่าไม่ต้องถวายเงินพระ
อ้าวเหรอฮะ
ก็ไม่ต้องถวายเงินพระก็ได้แต่ว่าพระมีลูกศิษย์รับ อาตมานั่งรถไปในมีรถเนี่ยไม่มีน้ำมันไปมันได้เหรอมันไม่ได้โยมนิมนต์ไปสมุทรสาครอย่างเนี้ยมีแต่รถมันไปไม่ได้มันต้องเติมน้ำมันด้วย แต่ในวัดนี่แหละถ้าไม่มีนะไฟมันก็มืดเรามานั่งในพระอุโบสถนี่มันไม่ได้
โอเคเข้าใจ ดังนั้นดังนั้นบุญกิริยาที่ถูกต้องนะฮะทำแล้วได้บุญจริงๆและไม่
ให้รู้จักประมาณ
เกิดผลข้างเคียงไปทำลายศาสนาไม่ทำให้พระเสียพระ
ใช่ อย่าให้เป็นโรค
ก็คือทานศีลและก็ภาวนาสร้างสมดุลในสามสามประการนี้เสียทานก็ตามตามสมควรแก่เหตุศีลต้องมีด้วย
ภาวนา เจริญพร
ภาวนาเป็นเรื่องเป็นเรื่องจำเป็น
เจริญพร
นี่ก็คือสิ่งที่ถ้าทำสมดุลได้และมีทั้งสามประการก็ถือว่าเป็นบุญกิริยาที่ถูกต้อง
ท่านจะได้บุญใหญ่บุญอันยิ่งใหญ่
ได้บุญใหญ่
ใช่
ถวายอย่างเดียวเนี่ยบุญไม่ใหญ่
นะ ต้องตั้งจิตอธิษฐานและการถวายเนี่ยนะ ตั้งจิตอธิษฐานถวายไว้ในพระรัตนตรัย พระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะ
ครับ ครับ
ที่ท่าน
ครับ
วางแบบไว้ให้ว่าให้ถวายสังฆทานนะ
ครับ ครับ
ถวายสังฆทาน
ครับ
ทานที่ ถวายอุทิศพระสงฆ์ไม่จำเพาะเจาะจงว่าบุคคลใด
ครับ ครับ ครับ
พระพุทธเจ้าบอกว่ามีอานิสงส์มากเหมือนกัน
ครับ ครับครับ
อานิสงส์มากกว่าการถวายทานที่มีพระพุทธเจ้านั่งเป็นประธานอยู่ด้วย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่
กราบเรียน ท่านเจ้าคุณฮะวันนี้วันพระใหญ่ผมก็เผลอลงนรกไปแล้วฮะขอลงขุมสุดท้ายฮะต้องถามคำถามดังต่อไปนี้ครับ
ถามเลย
ในฐานะชาวพุทธอย่างผมผมสับสน ท่านเจ้าคุณบอกว่าทานนั้นเป็นแค่บุญขั้นต้น
ใช่
นะฮะขณะที่ผมไปอีกวัดหนึ่งเขาบอกว่า ยิ่งทำบุญ ก็ยิ่งแจ่มจรัส ยิ่งมีความสุขยิ่งประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานธุรกิจก็รุ่งโรจน์อะไรประมาณนั้นยิ่ง ควักเงินควักทองเยอะๆเป็นล้านๆแล้วก็ร่วมขบวน ขึ้นสวรรค์ไปถวายข้าวพระพุทธเจ้ายิ่งบุญใหญ่เข้าไปอีกอะไรประมาณนั้นตกลงชาวพุทธอย่างผมจะเชื่อ
ประ
เชื่อเชื่อสำนักไหนฮะ
ประเด็นที่บอกว่า
ทำไมมหาเถรสมาคมไม่สังคายนาให้เหลือสำนักเดียวฮะ
ประเด็นที่บอกว่า ไปถวายทานพระพุทธเจ้านั้น
ถวายข้าวพระพุทธเจ้า
ถวายข้าวพระพุทธเจ้านั้นถ้าถวายตรงนี้ได้เวลาเราขัดถวายข้าวพระพุทธได้การถวายข้าวพระพุทธนั้นเขาจะลงท้ายว่าพุทธัสสะปูเชมิ ทำเพื่อเป็นพุทธบูชา
ปูเชมิ พุทธบูชา
ไม่ไม่ใช่ถวายเพื่อให้ฉัน
ครับ
ไม่ต้องขึ้นไปถวายที่ไหนหรอก
ครับ
ถ้าใครบอกว่าขึ้นไปถวายข้าวพระพุทธเจ้าฉันจะพาไปนั่นคือพระโกหก
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเชื่อ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าศาสนาพุทธสอนเรื่องเรื่องเรื่องอนัตตา
ใช่
นิพพานก็คืออนัตตา
แต่ต้องเข้าใจนะ
ครับ
พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอนัตตานั้นเป็นเป็นอนัตตาอย่างเดียวสอนอัตตาก็มี
ครับ
แต่สอนว่าให้รู้จักเรื่องสมมุติสัจจะปรมัตถสัจจะการที่เรามาเดินเดินอยู่เนี้ย
เป็นสมมุติ
เป็นสมมุติว่าเป็นคนคนหนึ่งต้องยอมรับกันโลกยอมรับกัน
ครับ
ถ้าเราบอกว่าเราไม่ใช่อัตตาเว้ยเราอนัตตาเว้ยเพื่อนมาเตะก้านคอล้มตึงมาเราชักเดี๋ยวกระเดวกระเดวก็เสร็จเลย
ครับ โอเคเข้าใจเข้าใจไอ้ตัวนี้เข้าใจตัวนี้เข้าใจตัวนี้เข้าใจทีนี้ทีนี้ฟังไปฟังมาเนี่ยนะฮะผมว่าผมว่าผมเข้าผมออกจะเห็นใจ ญาติโยมนะเพราะว่ามันมีหลายคำสอนมันมีหลายสำนัก ที่มันสวนทางกันโดยสิ้นเชิง ดังนั้นยามที่จิตมันตกหรือมันเกิดว้าเหวหวงเหวงอยากจะยึดเหนี่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็ไปในที่ในในช่องทางในที่ที่เขาสุขเขาสบายใจดังนั้นเขาจะไปกราบไหว้พระจ๊ะจ๋าพระปากแดงพระอะไรต่อมีอะไรพระบูติกมันก็
อาตมาอยากจะบอกอย่างนี้เพื่อ
มันก็ต้องโทษใครฮะใครที่ทำให้เกิดภาวะอย่างนี้ขึ้นมา
เพื่อ เพื่อกระชับเวลาเนี่ยนะ
ครับ
เอ่ออย่าทำอะไรไปด้วยความโง่ศึกษาหาความรู้หน่อย
ครับ
คิดว่าจะไปทำอะไรถ้ายังไม่รู้อย่าเพิ่งทำ
ครับ
หาความรู้หน่อย
ครับ
หาความรู้ที่เป็นมาตรฐาน อ่านพระไตรปิฎกฉบับสั้นๆก็ได้แต่นี่มีเยอะ
ครับ
คำสอนที่ท่านพิมพ์ไว้ที่เชื่อถือได้
ครับ
ไปหาจากมหาจุฬามหามกุฏ
ครับ
ครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้ไว้ในส่วนนั้นถือว่าเป็นมาตรฐานที่โลกยอมรับท่านคัดออกมาจากพระไตรปิฎกถ้าไม่รู้จะไปเอาที่ไหนเอาหนังสือนวโกวาทที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงคัดออกมาจากพระไตรปิฎกมาเพื่อให้ผู้ใหม่ได้อ่านแล้วเข้าใจ
ครับ ครับ นวโกวาท
นวโกวาทคือคือคำสอนผู้ใหม่นะคนที่ใหม่ๆคิดจะทำบุญก็ไปหาตรงนั้นก็ได้
ครับ ฆราวาสก็สามารถที่จะ
อ่านได้เดี๋ยวนี้เขาพิมพ์
ศึกษาได้จากนวโกวาท
สำหรับ ก็พิมพ์เป็นฉบับสำหรับประชาชนเลย
ครับ
แต่ว่าประชาชนไม่ค่อยอ่านนะ พอพูดถึงอ่านหนังสือแล้วคนไทยนี่เขาบอกว่าอะไรนะอ่าน คนละแค่ครึ่งบรรทัดต่อปี คนไทยขี้เกียจอ่านหนังสือ
นะฮะ ฮะ
เมื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องหนึ่งอาตมายังฟังแล้วก็ยังยังติดอยู่ตะกี้
ครับ
คำถามเกิดขึ้นเบื้องต้นนะว่า ทำไมคณะสงฆ์ไม่จัดการให้ลงไปในในรูปรอยเดียวกัน
ครับ
คณะสงฆ์จัดได้เอายกตัวอย่างให้ดูนะ
ครับ ครับ
คณะสงฆ์สั่งแก้ปัญหาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วโพธิรักษ์เนี่ยแต่ว่าทางกฎหมายบ้านเมืองไม่ได้ดำเนินการตามให้
ครับ
คณะสงฆ์ไม่มีคุกไม่มีตำรวจที่จะไปจับใครมาขังคุก เพราะฉะนั้นท่านสั่งแล้วก็คือออกจากคณะสงฆ์ก็จบ
ครับ
แล้วคนเหล่านั้นก็ไปสอนไปเรื่อย
เหมือนกับ
แม้แต่ธรรมกาย
แม้กระทั่งธรรมกาย
นะ
ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
ก็คณะสงฆ์ก็ว่าไปแล้ว
ครับ
เสร็จภาระหน้าที่ของสงฆ์แล้วทำไปทำมาเห็นศาลยกฟ้องไปเนี่ย ท่านก็อยู่ถูก
ด้วยความด้วยความเคารพว่าผมตกนรกอีกอีกแล้วฮะ
อืม
ว่าไปแล้วนะฮะมหาเถรสมาคมว่าไปแล้วนะฮะเรียบร้อยผมเห็นท่านเจ้าคุณทั้งหลายเนี่ยรับถวายเบนซ์วัดธรรมกายกันแทบจะทุกวัดเลยฮะ
อันนี้ไม่ทราบนะ
ยกเว้นวัดราชาไม่เกี่ยว
วัดราชาไม่มีแน่
ไม่มีแน่ผมยืนยัน
ไม่มีแน่การันตี
ผมยืนยันตรงนี้ไม่มีฮะ ผมเห็นพระสมเด็จนี่รับถวายเบนซ์วัดธรรมกายกันเป็นแถว
อันว่าไม่ทราบว่า
หลังจากที่ว่ากันไปแล้วนะ
เพราะเหตุว่าอะไร
แล้วอย่างนี้มันจึงไม่สะเด็ดน้ำ
มันมันเสด็จไม่ได้เพราะถึงท่านทำอะไรก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าบ้านเมืองไม่ให้ความร่วมมือ
อืม
ถ้าบ้านเมืองให้ความร่วมมือมันเสร็จไปนานแล้วปัญหาที่จะเอารถเบนซ์มาถวายก็มัน
ครับ
impossible ไปเลยเป็นไปไม่ได้เลย
ครับ ครับ
พระจะทำอย่างไรได้เนี่ยอย่างที่อาตมาบอกตั้งแต่ต้นว่า
ครับ ครับ
เมื่อบ้านเมืองทิ้งศาสนาโดยที่ไม่ใยดี
ครับ
เนี่ยอาตมาขอร่างพระราชบัญญัติอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนามาสี่ปีแล้วนะ
ครับครับ ครับ ครับ
แล้วก็ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้ว
ครับ
มาถึงรัฐบาลนี้ก็สองปีแล้ว
ครับ ครับ
ยังขยับไม่ถึงไหนเลย
เอาครับเอาละผมสัญญาครับในฐานะที่เป็นสื่อตัวเล็กๆนะฮะผมจะร่วมผลักดันเรื่องการปฏิรูปการปกครองคณะสงฆ์ด้วยนะฮะและกันนะฮะ
เจริญพรสาธุสาธุ
งั้นวันนี้ต้องกราบกราบนมัสการ ท่านเจ้าคุณครับขอบพระคุณมากครับ
เจริญพรขอฝากไว้นิดหนึ่งว่าญาติโยมสาธุชนทำบุญก็ทำนั่นแหละต้องทำเพราะเรื่องบุญนั้นเป็นเรื่องของผู้ต้องการบุญ
ครับ ครับ
อาตมาขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งได้ดูเรื่องการทำโพลนะ
ครับ ครับ
ทำโพลบอกว่าโอ้ยเด็กไม่สนใจแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สนใจ
ครับ
แล้วไม่ค่อยไม่ให้ความสนใจกับศาสนาพุทธแล้วอาตมาอยากจะบอกว่า
ครับ
ถ้าหากว่าท่านเห็นความเสื่อมเพราะเณรคำเณรคำทำชั่วแล้วท่านไม่ทำบุญนั่นก็คือความผิดมหันต์ของท่านนะเท่ากับว่าท่านไม่ทำบุญท่านจะไปทำบาปอีกถ้าท่านไม่ทำดีท่านจะไปทำชั่วศาสนาพุทธคือศาสนาแห่งความดีสอนให้คนทำดี
ครับครับ
คนทำชั่วคนหนึ่งอย่ามาทิ้งศาสนาอย่าเหมารวมขอเจริญพร
ครับ เหมารวม ครับโอเคครับครับครับกราบขอบพระคุณมากครับ ท่านเจ้าคุณครับเอาละครับคุณผู้ชม อย่างที่ท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิกวี ได้บอกเอาไว้นะครับ ว่าความรับผิดชอบต่อศาสนาพุทธนั้นไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่สงฆ์หรือคณะสงฆ์เท่านั้น ฝ่ายปกครอง รัฐบาลและรวมถึงญาติโยมชาวพุทธทุกคนต้องมีส่วนร่วมด้วยในบทบาทของตัวเองนะครับ เมื่อเกิดเรื่องก็โยงกันไปมา ตระหนักว่า ทุกฝ่ายก็มีส่วนทำให้เกิดปัญหาเณรคำด้วยเช่นกันนะครับน่าจะเป็นบทสรุปที่ดีที่สุดและเหนือสิ่งอื่นใดชัดเจนที่สุดบุญกิริยาที่ถูกต้องทำแล้วได้บุญทำแล้วไม่ก่อให้เกิดผลเสียผลข้างเคียงไปทำลายศาสนาไปทำให้พระเสียพระนั้น ต้องทำกันอย่างไรก็ได้ว่ากันไปแล้วได้วิสัชนากันไปตามสมควร ค่ำคืนนี้วันพระใหญ่